กาลครั้งหนึ่งเจ้าหญิงเบลได้แต่งงานกับเจ้าชายอสูรหลังแต่งงาน เบลมีลูกอยู่หนึ่งคน เขาชื่อว่า เจ้าชายอเดล เขาเป็นคนแคระที่ดื้อมาก
แบบนี้ได้เหรอ
Oh no! Oh my god! อเดล หนูทำอะไรคะ
ดูแบบ
อเดล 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 อเดลอยู่ไหนลูก เหลือแต่ถุงขนม อเดล อเดลโอ้ จะทำอะไรกันดีเนี่ยทำไมเลี้ยงคนแคระมันถึงได้ปวดหัวอย่างนี้ จะปรึกษาใครดี ใครที่เก่งเรื่องคนแคระคนที่เก่งเรื่องคนแคระออโรรา no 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 แอเรียล no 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 ซินโด no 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 ใคร นึกออกแล้ว สโนไวท์
ฮะ
สโนไวท์ อ้าวสโนไวท์
โอ้ยเบลเป็นอย่างไรบ้าง
แกสโนไวท์
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
แกต้องช่วยฉัน
ใจเย็นๆก่อน
ฉันมีลูกแล้วแต่ว่า
นั่นคนแคระนี่นะ
ใช่ลูกฉันเป็นคนแคระเราเขาดื้อมากดื้อแบบฉันปราบเขาไม่ได้สโนไวท์แกต้องช่วยฉัน
เดี๋ยว เธอไม่รู้ เธอไม่รู้เป็นคนแคระได้อย่างไร
ก็มีลูกกับเจ้าชายอสูรไง
อ๋อเพราะว่าแม่มันแคระนี่เองนะคะ
นี่เธอจะช่วยฉันไหมเนี่ย
ช่วยอะไรยังไง
ช่วยฉันแบบสอนวิธีดูแลคนแคระให้หน่อยให้เขาไม่ดื้อให้เขาแบบ
โอ้ my god ได้เลยได้เลยนี่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องคนแคระนะคะ
นี่สโนไวท์นี่เจ้าชายอเดลนะลูกชายของฉันเขาเป็นคนแคระน้อย
อุ้ย ท่านอเดลน้อย
เห็นไหมเธอเขาไม่โต้ตอบไม่คุยอะไรเลยเขาเป็นคนแคระที่ดื้อมาก
โอ้ยยากจังเลยอ่ะ
เราต้องทำยังไงให้สื่อสารกับเขารู้เรื่องดีอ่ะ
วิธีง่ายๆเลยนะคะ กับคนแคระเนี่ยเราต้องร้องเพลงให้เขาฟัง
ร้องเพลง
ฟังสโนไวท์นะคะ
เดี๋ยว ลูกอมหน่อยไหมสโนกินน้ำผึ้งมะนาวนิดนึงไหม
จะได้ค่ะ
เราว่ามันไม่ใช่เสียงนี้นะดูสิคนแคระไม่กระทบกระทานเลย
ทำไมอ่ะไหนลองไหนเธอลองดูสิ
หรือว่าต้อง ร้องเพลง
ร้องเพลงแบบที่ฉันร้องอ่ะ โอเคหยุดค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะน่าจะไม่ work แล้วนะคะ
หรือว่าต้องร้องเพลงคนแคระเพลงคนแคระของสโนไวท์อ่ะ
โอเค ขอ1 2 3 4ไฮโฮไฮโฮเสร็จงานร้องเพลงชายอยู่จุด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 ไฮโฮ ไฮโฮไฮโฮไฮโฮ
อุ้ยเขาเริ่มยิ้มมุมปากมานิดนึงแต่เขายังไม่พูดกับเรา
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบได้แล้ว
หรือว่านี่มัน 2017 แล้วเธอต้องร้องเพลงที่มันใหม่ขึ้นหน่อย
เพลงอะไรอ่ะ
เอาใหม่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 ลองเป็นเพลงลูกทุ่งดูไหม
โอ้น่าสนใจนะตั้งใจฟังนะคะดูแล้วทำตามนะ
โอเคทำตามด้วยเหรอ
1 2 3 4เริ่มพัดตึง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 กัมพูกระดึงเขตเมืองเลยไปนอนหน่อยเจอ
หยุด เจ้าชายอาเดลไม่ขยับเลยค่ะ
สโนไวท์เครียดจังเลยอ่ะ
เป็นคนแคระที่จัดการยากนิดนึงเพราะว่าเขาเป็นลูกของอสูรก็เลยมีความร้ายอยู่
อ๋อ
เธอคิดออกไหมว่ามันควรจะเป็นเพลงแนวไหนดี
เอาเป็นเพลงแนวมันๆเลย
โหพอพูดมันลุกเลย
โอ้เขาลุกขึ้นมาฟังแล้วเขาอยากฟังเพลงมันๆเร็วๆเขาสโนไวท์เพลงมันๆ
อยากฟังเพลงมันๆใช่ไหมคะ เพลงมันๆโอเค one two one two three หนุ่มฟอ หล่อเฟียมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆแล้วแหละเมื่อวานเว้นไปเมืองชน
ใส่ย่อ ใส่ย่อใส่ย่อ
เมื่อวานเว้นไปเมืองชนเราชอบนนเอ๊ะนั่นลูกอเดลใช่ไหมคะเนี่ย
เฮ้ยเขาแกว่งขา
เกือบละ
เกือบแล้วสโนไวท์
อ๋อเครียดจนเหงื่อออกเลยค่ะ
โอ้ยเขาเก่งเขาเก่งเขาเก่ง
Oh my god
โอ้ยเขาแกว่งขาแล้ว ลอง
เดี๋ยวนะคะบ้านเจ้าหญิงเบลนี่ทำไมร้อนขนาดนี้คะเนี่ยโอ้
นี่ที่นี่เมืองไทยค่ะดึงกระโปรงขึ้นนิดนึงก็ได้ขนาดเบลยังเป็นแบบกระโปรงสั้นขึ้นมา
อ๋อ โอเคโอเคค่ะได้ค่ะ ทำยังไงดีคะต่อไปเนี้ย
ต้องเป็นเพลงร็อก
โอ้ ร็อกทำมือตามนะคะอย่างนี้นะคะยกมือขึ้นมานะคะเด็กๆแล้วไปสองแล้วไปสามอย่างนี้นะคะ
อย่างนี้เหรอครับ
อันนี้คาราบาวครับ
เอา
ไม่ใช่ค่ะอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะแล้วก็หน่วยหน้านิดนึงนะคะ Hey hello แล้วก็
นี่ล็อกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ร้องเพลงนะคะ one two one two three four
โนร้องเพลงเพราะดีนะแต่ว่า เจ้าชายอเดลก็ยังไม่สะทกสะท้านหรือว่าต้องเป็นร็อกที่แบบมัน hardcore ขึ้นไปอีก
อ่ะเมื่อกี้ยังไม่ hard เลยใช่ไหม
เอาแบบเพลงเมทัล
ไม่เท่าเลยเหรอ
ใช่
one two three four
เปไว้ตเนี่ยไปดาวเปไว้เนี่ยไปดาว
ไปแล้ว
ไม่ได้ผลเลยเหรอ
สงสัยว่าอาจจะไม่ชอบฟังเพลงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปล่อยให้เจ้าชายอสูรเลี้ยงแล้วกันแต่ว่าตอนนี้เมื่อกี้นี้แบบ เฮ้ยมันปลุกอะดรีนาลีนในตัวมากเลย
จะดีใช่ไหมล่ะ
เราไปเปิดคอนเสิร์ตเจ้าหญิง disney กันดีกว่าแก
เป็นเจ้าหญิง disney ชาวร็อกนะคะ
ไป ทุกคนคะเป็นยังไงกันบ้างชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง
อัตปกรณ์ทีวี
แล้วก็ Around the Dale ด้วยนะจ๊ะ
เย้
ขอบคุณที่รับชม I love you I love you โพสค่ะโพส ไปค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านไปค่ะ
อ่ะพอแล้วเหรอ